อาสมาหาระเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิตรีตระโยคะ แปลว่าแยกกัน อย่างเช่นทิศทั้งสี่เนี่ยเราจะรวบทิศทั้งสี่ไว้ที่เดียวกันได้ไหมผู้เป็นใหญ่ในทิศทั้งสี่ นะดังนั้น ทิศทั้งสี่เนี่ยเหมือนรวบเป็นอันเดียวกันใช่ไหมแต่ทิศเนี่ยมันอยู่คนละทาง มันรวมกันไม่ได้ ถ้าสมมติว่า ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะทั้งสองอ่าอย่างนี้ท่านไปด้วยกันเนี่ยรวบกันได้ หรือสภาวธรรมที่เป็นสมถะและวิปัสสนาอย่างนี้นะ ก็รวบกันได้ เพราะเวลาแสดงธรรมมักจะแสดงทั้งสองไม่แยกกัน นะอันนี้สามารถรวมเป็นนปุงเอกะได้นะแต่นั้นเป็นทวันทสมาส แต่ถ้า ไม่มีเหตุผลอื่นใดเหตุผลสิทธิ์ขาดตัดสินพวกทีเดียวก็คือตรงตามพระไตรปิฎก จะทำอะไรก็ช่างให้ตรงตามพระไตรปิฎก ถ้าทำแล้วใช้วิธีของตัวเอง แล้วไปเทียบกับพระไตรปิฎกอ้าวคำนี้ของเราไม่ตรงพระไตรปิฎกแสดงว่าวิธีนั้นผิดนะดังนั้นวิธีของไวยากรณ์ก็คือต้องตรงตามพระไตรปิฎกทั้งหมดนะครับ